ก็อยากจะให้เราเนี่ยมาลองพิจารณาดูนะว่าในชีวิตของเราเนี่ย นะ ว่าชีวิตในการสะสมบารมีของเราในการปฏิบัติของเราเนี่ย คู่ควรกับ การบำเพ็ญบารมีอย่างยาวนานของพระบรมศาสดาหรือยัง นะนี่คือประการที่หนึ่ง และอยากจะให้เราเนี่ยพิจารณาดูว่าเนี่ย เหตุที่ทำให้ได้เกิดเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้มาด้วยความบังเอิญไม่ได้มาด้วย การที่มีการดลบันดาลแต่เป็นการปฏิบัติและก็สั่งสมบารมีมาอย่างยาวนานจริงๆทั้งสองประเด็นเนี่ยเป็นประเด็นที่สำคัญที่ทำให้เราเนี่ยจะได้มาตระหนักรู้ว่า ชีวิตแห่งการที่เราจะไปถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการ ปฏิบัติเป็นการลงทุนทำเอาแล้วก็ทำในเรื่องที่ถูกต้องปฏิบัติได้ตรงและถูกและถึงจะสำเร็จนะ ในเรื่องนี้ก็เลยอยากจะขยายให้พวกเราเนี่ยได้เกิดเห็นภาพแล้วก็เข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าใจพระพุทธเจ้าแล้วก็จะ ให้เราเนี่ยได้รู้สึก มีความเชื่อมั่นศรัทธา ต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็นำมาเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเรา ในการที่จะพยายามปฏิบัติตามในวิธีนี้นะ อันหนึ่งก็คือว่า เราเนี่ยจะเห็นเลยว่าการบำเพ็ญบารมีทั้งสิบของพระบรมศาสดาเนี่ย ที่มีตั้งแต่ในเรื่องของการทำทานบารมี อะไรอีกศีลบารมี นะเนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี อธิษฐานบารมีสัจจะบารมีเมตตาบารมีจนสุดท้ายก็คืออุเบกขาบารมีเนี่ย ที่พระบรมศาสดาทรงสละแล้วก็บริจาคนะ มหาบริจาคทั้งห้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทรัพย์เรื่องของบุตรเรื่องของภรรยา นะแล้วก็ ถึงอวัยวะแล้วก็ชีวิตเนี่ย นะเพื่อให้ได้ จริยะทั้งสามเนี่ยก็คือนำมาซึ่งประโยชน์แก่ ญาติของท่านนะ นำมาซึ่งประโยชน์แก่สัตว์โลกแล้วก็นำมาซึ่งประโยชน์ในการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย งั้นในเรื่องของการที่สะสมบารมีมาเนี่ยในการที่เสียสละ แล้วก็พยายามที่จะ ก็เรียกว่า ทำให้เกิดประโยชน์สุข ได้เนี่ย อันนี้ก็คือว่าเป็นเรื่องของการสะสมทั้งนั้นเลยนะ คราวนี้เราก็ต้องมาเห็นว่าทำไมท่านจึง มีพลังในการสะสมบารมีได้ขนาดนั้น ฮะ ทำไมพระพุทธองค์ มีพลังในการที่จะ เขาเรียกว่าสละได้ถึงห้ามหาบริจาคได้ นะยอมสละแม้แต่ทรัพย์ บุตรภรรยาที่รัก อวัยวะและก็ชีวิตได้ เป็นเพราะอะไร เพื่อให้ได้มาซึ่ง ประโยชน์ของสัตว์โลกแล้วก็ญาติของท่านแล้วก็สัมมาสัมโพธิญาณเนี่ยเป็นเพราะอะไร ใครตอบได้บ้างอืม อืม อะไรนะ โอ้สาธุนะพระกรุณาธิคุณจริงๆเลย บารมีทั้งสิบเนี่ยโดนขับออกมาจากพระกรุณาธิคุณ เพราะความที่เป็นห่วงสัตว์โลกนี่แหละเป็นห่วงพวกเราทั้งหลายนี่แหละว่า เราเนี่ยยังจมอยู่ในสังสารวัฏอยู่ไม่รู้เท่าไหร่ และก็ความทุกข์ในสังสารวัฏที่พระองค์ทรงเห็นเนี่ย ที่ยัง ที่เห็นว่าเป็นสิ่งทุกข์ที่ยิ่งใหญ่เนี่ยพระบรมศาสดาก็เลยด้วยความเป็นห่วงพระญาติของท่านแล้วก็ สัตว์โลกทั้งหลายว่าถ้าไม่มีการตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็จะไม่มีการฉุดช่วย สรรพสัตว์ทั้งหลายรวมทั้งพระญาติของท่านเนี่ย ให้พ้นจากวัฏทุกข์ได้